รู้สึกไงบ้างที่เราแบบถูกจับเป็นคู่จิ้นชายชาย เคยมีเขินกันจริงๆไหม
ก็มีบ้างครับมันแบบ
เฮ้ย
มันเหมือนแบบเวลาซีนอะไรที่มันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอยู่แล้วครับ
อยากรู้เวลาเขาจิ้นกันมันต้องใกล้กันมากพอสมควรของคุณใกล้กันขนาดไหนฮะ
ก็
ไม่มีช่องว่าง แต่ว่ามันมีคนที่
เขาไม่ยอมเป็นแฟนผม
อุ้ยมันยังไงคะ
ก็คงรู้นะว่าไม่อยากเป็น
แต่เธอก็ยอมไปแล้ว
เธอขืนใจฉัน
เธอยอมอย่างง่ายๆเพียงแค่2 จูบเท่านั้น ฉันนึกว่าจะต้อง3สิ
ทำไมตัวมันถึงชนแล้วมันแข็งๆอย่างนี้ไปหมดวะ
โอ้ยอยากกินร้านเนี้ยโพล่าเทเบิลดูหมอบฉันดิอ่ะ
เฮ้ยเอานมมันชน
ไม่ใช่นม
อันเนี้ยไม่ใช่มึงต้องมาที่บังเอิญไม่ใช่เฮ้ยนิวแต่ว่าเดี๋ยวเธอตอบไปมันจะตอบไม่ได้เกิดมันยาก
ตอบได้ฉันตอบ
ได้เหรอ
ตอบได้
นี่วิศวะจุฬานะ
วิศวะไม่ได้เก่งพุทธแม่วิศวะไม่ได้เก่งพุทธแม่ สีม่วงกับสีเหลืองเป็นคู่สีตรงข้ามกัน การนำมาใช้ด้วยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยยัง
แม่สีนั้นเลยนะ น้ำเงินเหลืองแดงนี่น้ำเงินเหลือง
แล้วเตเนี่ยเขาก็เหมือนกับหมาป่าดิบเถื่อนครับที่มีสัญชาตญาณที่พร้อมจะออกมาล่าเหยื่ออยู่เสมอพร้อมจะออกมากัดกินอยู่ตลอดเวลา
นี่
แซ่บกว่าแบบ
ปากแซ่บแต่หน้า
ไม่นะพี่เขากินปลาร้าไม่เป็นอู้พึ่งเต็มเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
จริง
ไหน
เพิ่งรู้ว่ารักเลยนะครับเพิ่งรู้ว่ารักเลยนะครับ
มันขึ้น ใช่ใช่ใช่ล็อกคางมันขึ้นใช่เตเอามือ
พี่เตแม่จับมือพี่เต
ปิดตาเอามือมันออกมือมันออก
นวดนวด
ปิดตาปิดตา ยังไม่โดนเลย
เตเอามือ
เตกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้าน
มัดเอาไว้มัดเอาไว้
เอาขาเลยพาดเลย
นวดนวดกดจุดนวดแม่อยาก
character เขาจะมีความหื่นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือวันๆคือถ้าเกิดในนิยายที่เขียนมาครับวันๆคือไม่ทำอะไรเลยก็คือชวนไป ที่ห้องอย่างเดียวชวนไปอะไรอย่างเงี้ยคือวันๆคือถ้าเกิดในที่เขียนมาครับวันๆคือไม่ทำอะไรเลยก็คือชวนไป ที่ห้องอย่างเดียวชวนไป
เฮ้ยถ้าช็อตถีบเลยนะ แต่รู้ใช่ไหมว่าไม่ได้ถีบเพราะความแบบโมโหอะไร ถีบเพราะอยากให้รอดตาย
และนายหนุ่มน้อยคนนี้มีชื่อว่า เตตะวันวิหครัตน์ครับและนี่คือเรื่องของเขาเขาคนนี้เนี่ยเกิดวันที่ 20 กรกฎาคม 534
หักคะแนนการออกเสียง
อายุของเขาคือ 27 กำลังดี เป็นวัยที่กำลังดี น้ำหนักของเขา 64 ส่วนสูงของเขา 176 แต่ชอบมาเขียนตามเป็น 177 เพราะชอบเขียนตามว่า 177 เพราะผมเนี่ยสูงเท่าเขา
ไม่เท่า
แต่ว่าเขาเนี่ยชอบคิดว่าเอ๊ะตัวเอง
เป็น-1เป็นน้ำส่วนสูงเต-1นี่คือส่วนสูงของนิว
แล้วก็จะพูดว่าของนิวบวก1
ถ้าเธอเป็น77ก็ต้อง78
ของเธอ 176 เกิดอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์เลขท้าย 3 ตัวเนี่ย ลงท้ายด้วยอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าเบอร์ 09669 เขามีน้องชายชื่อว่าตัน แม่ชื่อหมู พ่อชื่อตวง
ไม่ใช่เตตะวันทำไม่ได้
ครับจะโดนบทลงโทษหรือไม่ครับ
โหน้าไป
1 2 6 7 8 9 10
แค่เริ่มเกมหนุ่มเตของเราก็เกลี้ยวกราดนะแทบจะไม่ฟังเสียงน้องกันเลยนะครับ
ไม่เอาไม่แพ้
เอาขวดเอสเพลย์หลุดออกจากแท่นแล้วครับหนุ่มเตก็ยังคว้าไว้ไม่ได้ฮะโอ้ต้องใช้เวลากันอีกสักพักใหญ่แน่ๆฮะแนะนำให้หนุ่มเตของเราเข้าวัดทำบุญกันบ้างนะครับเพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นนะโอ้โห แถมเพื่อนนี่ยังหัวเราะไม่หยุดเลยนะครับ
อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้างไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
ปลิวต่อไม่รอแล้วนะ และตามมาติดๆกับเล่มที่ 4 ครับ
พอแล้วอ่ะท้อผมขอปิดรายการแล้วว่าท้อ
ไม่ใช่พี่เตเลยค่ะ
ใช่นั้นพี่ไปก่อนนะ
ไปไหนอ่ะ
เริ่มจะไปเคลียร์เอกสาร
อีกสัก2 นาที
2 นาทีนะ
12
น่ารักก็ยอมอะไร
ช้อปปิ้งคือช้อปปิ้งแหละ มีเข้ามาบ้างไหม ไม่ค่อยยังก็
เตะเข้ามาเยอะมากเพราะว่าเตะเป็นจุฬาคทากรผู้โด่งดัง ก็จะมีใช่เป็นจุฬาคทากรผู้โด่งดังก็จะมีแบบคนเข้ามาหาเยอะ
เวอร์นะ
ใช่
ก็คิดว่าเป็นนั่นแหละ
ก็ว่าอ๋อมีเขามีแฟนแล้วนิวอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีใครมา
น้องเขาถ่ายละคร
เรียกน้องเหรอ ทำไมอ่ะ
คนมันเรียกคนชอบเรียกกัน ตัวก็ยังกับยักษ์คนเรียกน้องงงเหมือนกัน
เราก็เรียก
ก็เรียกตามเขาไง เห็นเขาเรียกตามเขา
เต้มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ ประถมแรกเกินประถมแรกเกิน
ไม่
มีเรื่องอะ
ยังไม่มีครับ
มีแล้วตอนนี้เขาก็มีอยู่แล้วนี่นั่ง
ที่ไหน อะไร
ไม่มีเหรอ
ฮะ
ไม่มีแฟนแล้วเหรอ
โทษนะครับ
โทษครับลูกตก
ก็คือถ้าสองคนนี้เนี่ยมาไลฟ์กันจริงๆอ่ะ มันจะพูดกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะเป็นคนแปลภาษา เอามา
กูฟังกูยังพูดไม่รู้ว่าอีเตพูดอะไรเลย
อ่ะก็อย่างเมื่อกี้เขาถามว่าใครชอบแกล้งใช่ปะก็เล่าให้ฟังว่ามึงก็ชอบแบบตบหัวอะไรเงี้ยอ่ะไม่ทำคืนแต่ พอไปอีหิน ทำคืน
แล้วมันด่าผมมันด่ามันด้วยด่าผมว่าเอ้ยทำไมทีออฟทำได้วะไม่เอาคืนทีมันทำทำไมต้องเอาคืน
มันใช่เรื่องที่มันกี่ขวบอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าผัวเมียทะเลาะกัน
เดี๋ยวเมียก็มา
โอ้กูจะชอบมันจริงๆว่ะมันนี่มันแบบกลางแบบ
ชอบมันเหรอ
ไม่ชอบก็ได้จ้ะ ชอบมันมากก็ไปอยู่กับมัน
แต่ก่อนอ่ะแบบจ้องตาใครไม่ค่อยได้ว่าเดี๋ยวนี้มันแบบพัฒนาขึ้นไง
ครับปกติเล่นกับใครบ่อยสุด
เข้าตัง
เข้าตังสุนัขที่บ้าน
เข้าตัง ไม่มันน่ารักไงเราแบบต้องจะจุ๊บมันทุกทีเลย
อ๋อแล้วถ้าฉันทำตัวน่ารักฉันจะโดนไหมเนี่ย
เปิดประตู เปิดประตู
เปิดออกดูเอ๊ะใครมา
ก็อยู่สบาย
สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลครับก็
แต่งงานกันเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เอาตาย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 
เฮ้ย มองใครอยู่อ่ะ
มีคนหลบสายตา
เล่นไม่ค่อยเนียนเลยนะ
บ้านหลังนี้ทำให้กูมี แฟนเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน อ่ะกูปรับมึงคนแรกเลย
อย่าปรับกูนะมันผ่านไปแล้ว
จากคนทางบ้านอันนี้ทุกน่าจะได้ โดนถามบ่อย เขาถามว่าเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่าคะ อยากจะได้ฟัง
ตอบสินิว
ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ เราเนี่ย
เราคบกันมานานแล้วครับ เราคบกันมานานแล้ว
1 2 3เริ่มครับ ไอ้เดียวไอ้เดียว
น้องนิวและน้องเตเปรียบให้อีกฝ่ายเป็นของที่จำเป็นในชีวิตเป็นอะไรและเพราะอะไร
ขอตังค์แล้วกัน
เฮ้ยขาดไม่ได้จริงอันเนี้ย
ดีเรียกพี่ว่าป๋าเลยเนาะ
อันนี้นิวจะให้เตเป็นอะไร
ตุ๊กตาหน้ารถตุ๊กตาหน้ารถ ตอนเด็กๆเคยกินบ้างที่แบบกัดอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่กินข้างบนแล้วก็คือมากินข้างล่างแทนอย่างเงี้ย แล้วเอาลองดูดู
พี่เลนเหมือนกันนะเราเนี่ย
ไม่พี่เลน
ยังไงนะ
วิ่งจูบทางอ้อม
มันต้องอ้อมแล้วมั้งบาด
嘴巴嘟那么高，来。
อยู่กันมานานชอบอะไรบนใบหน้าเขาที่สุด
ผิวหน้าอะไรกันครับคือเขาเป็นคนขาว
สิ่งที่แรกที่เห็นมาเลยก็คือปากกุนเชียงของเขาครับ มัน นี่ มันเป็นกุนเชียงอะครับ
อธิบายได้เห็นภาพขนาดนี้มาทดสอบหน่อยดีกว่าว่าจะจำกันได้ไหม
ต้องถ่ายละครด้วยกันอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยเห็นแก้มใกล้ๆบ่อย
จำได้
ผมคิดว่ามั่นใจ
แก้มไหนคือแก้มของนิว
สามารถใช้คำว่ามองปราดเดียวแล้วรู้เลยถ้าจะให้ตัดช้อยออกก่อนแล้วกันก็คือเบอร์ 1เบอร์ 4เหลือ2อันนี้ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยในใจคือผิดไปแล้วทีนึงแต่ว่าพอสังเกตดีๆแล้วเนี่ยก็จะมีความต่างอยู่ตรงริมฝีปากส่วนตรงแก้มนี่ก็เหมือนกันเห็นป่ะครับดูรู้เลยว่าอันนี้จะเป็นมีอายุน้อยกว่าเพราะยังมีบฟอยู่นะฮะนิดหน่อยและอีกอย่างคือผิวที่มีค่อนข้างมีความ glow ผมเลือกตอบเบอร์ 2ครับ
ถูกต้องนะครับ
อันนี้รับเงินรางวัลที่ไหน
คิดว่าปากไหนที่ไม่ใช่ปากของเต
ยิ้มค่อยๆแค่เธอยิ้มค่อยๆหัวใจก็ลอยไปแสนไกล
โอ้โห โอ้โห หลอกกันปะเนี่ย ปากเตหมดเลย
มั่นใจขนาดนั้นเลย
เห็นบ่อยอย่างเงี้ยเจออย่างงี้บ่อย
แม่นึกว่าจะหลอกสำเร็จเลยนะเนี่ยยอมก็ได้
เนี่ยดื่มไปเรียบร้อยใช่ไหมแล้วไปนครสวรรค์เนี่ยรายงานมาด้วยนะฉันมีภารกิจต้องทำฉันไม่ว่างไปด้วยขอโทษจริงๆ
ไม่มีเธอไปฉันคงสบายตัวแย่เลย
อ่ะยังไงก็ได้แต่ว่าฉันโทรไปต้องรับด้วยโอเคไหม
โอเคถ้าไม่รับก็คือแบตหมดแล้วกันไปละ
อย่าเล่นตัวให้มันมาก
มีคนโทรมา ไปลูบหมูมาตามภารกิจเรียบร้อยแล้วเอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญด้วย ก็คือลูบเสร็จเขาก็คือให้คนรับมาต้องลูบด้วยเปิดโชว์แล้วก็ลูบ ตอนนี้เขาให้ลูบคนที่ให้พรก็คือต้องลูบท้องด้วย ลูบท้อง เออ ได้พอแล้วเรียบร้อย โถเอ้ยเป็นคนจีนไม่จริงบอกให้ลูบพุงก็ลูบตามไม่รู้เรื่องอะไรเลย โดนเชื้อสายสุโขทัยหลอก
มีคนโทรมาตามอีกแล้วค่ะ
มาลอดประตูมังกร เขาบอกว่าถ้าลอดประตูมังกรแล้วเนี่ยจะมีอำนาจมีบารมี แล้วก็เสริมสิริมงคล แล้วก็เป็นพลังบวกให้กับชีวิตไหว้ซะ ไหว้ด้วยอ่ะสั่งให้ไหว้ก็ไหว้ รู้สึกฉันมีบุญบารมีหรือยังเขาบอกว่าลอดแล้วมันจะมีบุญบารมี ก็ตอนนี้ทำ3อย่างครบแล้วก็คือมีลอดประตูมังกรลอดประตูเสือแล้วก็ลูบท้องหมูแล้วก็เจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิม กลับบ้านดีๆแค่นี้แหละ